สวัสดีทุกท่านครับ แนวแนวบ้านสวนนะครับเรียนเชิญครับผมเนี่ยนะ เออลักษณะบ้านเนี่ย ที่เจ้าของทรัพย์ก็สร้างขึ้นมานะ เออมันเป็นแบบบ้านพักตากอากาศนะท่านผู้ชมนี่นะ โอ้สวยๆด้านบนเนี่ยไม้เนี่ยจะเป็นไม้สักทองนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ โอ้เหมาะเลยนะ สำหรับก่อนหน้านี้คุณลูกค้าเนี่ยมองหาบ้านแนวบ้านสวนเนี่ยเรียนเชิญนะครับส่วนตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้เป็นสระน้ำนะ เนี่ยนะสระน้ำหน้าบ้านเนี่ยนะครับ เอ่อในส่วนของภายในบ้านเนี่ยน้ำที่ใช้นะ เป็นประปาหมู่บ้านท่านผู้ชม ส่วนพื้นที่สวนเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเนื้อที่ทั้งหมดสิบสองไร่ท่านผู้ชม นี่นะต้นสักเนี่ยทั้งหมด สามสิบสามต้นนะครับ เจ้าของเขานับไว้แล้วนะ อันนี้ต้นที่สิบเอ็ดนะ นี่นะต้นที่สิบเอ็ด อันนี้ต้นที่สิบนะ นี่นะ อ่ะทีนี้เราขึ้นไปชม บนบ้านกันก่อน เออภายในแปลงผมสอบถามจากเจ้าของทรัพย์นะ ภายในแปลงเนี่ยมะม่วงทั้งหมดสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ แล้วก็มีลำไยเนี่ยทั้งหมดร้อยต้นท่านผู้ชม เออส่วนราคาเนื้อที่ทั้งหมดสิบสองไร่นะครับเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่สามล้านสามนะครับ อ่ะทีนี้ก่อนขึ้นบ้านเรามาชมตรงนี้ นี่ตรงนี้ อ่าเจ้าของเขาสร้างไว้ อ่าแล้วพักหลังเนี่ยเจ้าของก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะเมื่อก่อนนี้ก็เพื่อนฝูงเนี่ยก็มานะครับเฮฮาปาร์ตี้กันเนี่ยนะครับนี่นะ เนี่ยตรงนี้เอาโต๊ะมาตั้ง นั่งจิบน้ำมะตูมนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะท่านผู้ชมนะ น้ำไม่แห้งนะ มีน้ำใช้ตลอดเลย แล้วก็ในส่วนของบ้านมาเป็นบ้านสองชั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนเนาะเมื่อกี้นี้ผมยังไม่เดินลงมาด้านล่างนะ แต่ด้านบนเนี่ยผมไปสำรวจแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ยาวนิดนึงนะแต่เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นห้องเก็บของนะ เนี่ยนะใต้ถุนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตาโบราณเนี่ย ซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เจ้าของก็ต้องตัดหญ้านะยังตัดมาไม่ถึงเลยเมื่อกี้เนี่ยผมเดินด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเรียบเตียนเรียบเลย เออแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะต้องตัดมาอีกเนื่องจากว่าฝนมันตกทุกวันนะท่านผู้ชมนะรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับท่านผู้ชม มาเรา ขึ้นไปชมด้านบนกันจักหน่อย เงียบสงบส่วนตัวดีนะ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นปูนนะเนี่ยนะ เนี่ยก็ทำเหมือนเป็นต้นไม้เนี่ยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะ คือปูนนะท่านผู้ชมนะ แต่ด้านบนเป็นไม้ กระเบื้องสามสิบคูณสามสิบนะท่านผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้นะ ทีนี้ขนาดห้องอ่ะ ห้าคูณห้าเมตรนะครับ ขนาดห้องนะ มีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับ นี่นะ นี่ขนาดห้องห้าคูณห้าเมตร นี่ประมาณนี้นะ เออติดตั้ง มุ้งลวดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ เหล็กดัดก็ติดตั้งแล้วนะครับ ที่หน้าต่างนะ ท่านผู้ชมนี่ ปึ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ ห้องน้ำ เออในส่วนของ ห้องน้ำ หนึ่งจุดสอง คูณ สามจุดหนึ่ง เมตรนะครับ สามเมตรฝั่งนู้นเนาะมาชนนี่ สามจุดหนึ่ง เมตรนะ ส่วนเมตรยี่สิบจากฝั่งนี้นะครับ มานี่นะ มีโถปัสสาวะด้วย แล้วก็มีชักโครกนะครับ มีอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกนะครับ นี่นะ เออเจ้าของก็สร้างไว้เพื่อที่เป็นบ้านพักตากอากาศนี่แหละครับ เออพักหลังเนี่ยแกก็ไม่ค่อยได้พักเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเข้ามาทำสวนแล้วก็เออไปพักบ้านที่เจ้าของเนี่ยอยู่เป็นประจำนะ ก็เจ้าบ้านเจ้าของนี่อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังนี้ท่านผู้ชม อ่าเพราะฉะนั้นการชมซ้ำเนี่ยแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะครับ ทีนี้พอเดินขึ้นมาปุ๊บอ่าตรงนี้ก็จะเป็น อ่าระเบียงเป็นห้องโถงนี่นะครับโล่งๆนะใต้ชายคา นี่นะ อ่าส่วนห้องนอนด้านบนเนี่ย สี่คูณสี่เมตรท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ ขนาดห้องน้ำเนี่ยเท่ากันเลย เอ่อ หนึ่งจุดสองคูณสามจุดหนึ่งเมตรนะครับ นี่นะ มีโถปัสสาวะด้วย นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ขนาดห้อง สี่คูณสี่เมตรท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เอ่อห้องด้านบน ส่วนตรงนี้จะเป็น ช่องเก็บเสื้อผ้าเนี่ยนะ นี่ ก็ดูแล้วเป็นแนวบ้านพักตากอากาศเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยนะ เงียบสงบส่วนตัวนะครับ ไม่วุ่นวายนะ เออถือว่าดีมากเลย แล้วก็หน้าแปลงที่ดินเนี่ยติดกับถนนลาดยางนะท่านผู้ชมนะ นี่ นี่ตรงนี้ก็ เป็นบริเวณ ด้านหน้านะครับ เมื่อกี้ที่ผมเดินมาตรงนี้นะ นี่นะ มีกระท้อนปุยฝ้ายนะตรงนี้นะ ท้อนปุยฝ้าย อ่าแล้วก็มีต้นยางมีมะม่วงเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็มีลำไยนะท่านผู้ชมนะ นี่ อ่าทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ไม้เนี่ยเป็นปีกไม้ ตรงนี้เป็นไม้สักนะครับนี่ ที่เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นเนื้อที่ของเราทั้งหมดเลย แนวแนวป่าเนี่ยนะครับต้นสูงเมื่อกี้เนี่ยผมโดนขึ้นบินเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ ชมในส่วนภาพมุมสูงก็จะชัดเจนกว่านะเพราะว่าเนื้อที่มันกว้างนะทั้งหมดสิบสองไร่ท่านผู้ชมรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยห้าเมตรครับผมไม่ท่วมแน่นอนนะ พิกัดย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมอยู่ที่ตำบลศรีเตี้ยนะครับอำเภอบ้านโฮ่งนะจังหวัดลำพูนท่านผู้ชม นี่โอเค นี่ให้ชม ด้านบนนะครับในส่วนของบริเวณบ้านนะครับเนี่ยนะเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยนะครับ มาทีนี้เราลงไปชมบริเวณ เอ่อสวน ระบบน้ำนี่เจ้าของเขาเจาะบาดาลไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะส่วนภายในบ้านเนี่ย ใช้น้ำเนี่ยเป็นประปาหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ปึ๊บ นี่ ราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะราคาอยู่ที่สามล้านสามนะ ในเนื้อที่ทั้งหมด สิบสองไร่นะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ เออตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณบ้านนะครับ เออเจ้าของเนี่ยเขาทำกำแพงนะครับเนี่ยนะ ทำกำแพงรอบบ้านเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นต้นสักนะครับ นี่นะเจ้าของก็ทำกำแพงรอบบ้านเลย แล้วก็ในส่วนของสวนเนี่ยก็จะมีแนวรั้วนะเป็นรั้วลวดหนามท่านผู้ชม นี่นะก็ถือว่าดีมากเลยนะ เนี่ยกำแพงรอบบ้านเลย โอ้ดีมากนี่นะ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยท่านผู้ชม นี่นะเงียบสงบดีส่วนตัวเออในส่วนของบริเวณด้านข้างเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมนะไม่เปี่ยวนะ เออเนื่องจากว่าเนื้อที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สระน้ำหน้าบ้าน ในส่วนของต้นสักเนี่ย เออบางต้นเนี่ยผมลองวัดดูแล้วนะ ความอ้วนนะครับ เนี่ยความอ้วนเนี่ยอย่างต้นเนี้ย ที่ผมลองวัดดูนะ สี่สิบหกนิ้วนะความอ้วนนะ เนี่ยต้นนี้ต้นที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับนี่เจ้าของเขามานับไว้นะเนี่ยนะ ปึ๊บอันนี้ต้นที่เท่าไหร่ต้นที่เก้า เนี่ยนะต้นสักต้นที่เก้านะ เนี่ยเป็นกำแพงรอบบ้านเลย แล้วตรงนี้ก็มีประตูรูดปิดเปิดนะในส่วนของบริเวณรอบบ้านเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นสระน้ำโอ้โหสุดยอดไหม โหเลี้ยงปลานะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะท่านผู้ชมนะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้กินไข่เป็ดนะเลี้ยงไก่เนี่ยนะครับโอ้โหไม่ต้องไปซื้อนะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย นี่ ปั๊บ มา นี่กำแพงรอบบ้านนะ แล้วตรงนี้เป็นประตู รูปปิดเปิด นี่ประตูรูปปิดเปิดนะ เนี่ยตรงนี้เป็นสวนของเราทั้งหมดเลย เนี่ยนะ อ่าอันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองนะครับต้นสักเนี่ยต้นเนี้ย ผมลองวัดดูแล้วท่านผู้ชม หกสิบนิ้วนะความอ้วนนะ หกสิบนิ้วเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะ มีหลักฐานนะท่านผู้ชมนะโอ้โห ถือว่าใหญ่มากนะ มา ทีนี้เรามา ดูตรงนี้นิดนึง เอ่อระบบน้ำเจาะบาดาลเจาะเสมอ ตรงนี้เป็นระบบท่อนะ มีวาล์วปิดเปิดนะ อ่าทีนี้เราก็ มาเรียนรู้กับเจ้าของนะว่า ท่อแต่ละตัวเนี่ย มันส่งน้ำไปไหนบ้างนะ เพราะว่าภายในแปลงเนี่ยมีวางระบบน้ำไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะเรียบร้อย เนี่ยตรงเนี้ย คัดเอาอยู่ข้างในแล้วก็ตัวตั้งระบบปิดเปิดอยู่ด้านด้านในนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสเมิร์ฟ อยู่ตรง เนี่ยนะ ปึ๊บ มาทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชม เดินชมสวนนะ เนี่ยมะม่วงห้าปีท่านผู้ชม เออมะม่วง อาร์ ทู นะครับ อาร์ ทู แล้วก็มีทองดำนะท่านผู้ชม เนี่ยอายุเขาเนี่ยยัง ยังไม่เยอะนะ เนี่ยลงทุนครั้งเดียวเนี่ยเก็บผลผลิตได้อีกนาน หลายปีเลย เนี่ยตรงนี้ที่ผมแจ้งท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเจ้าของก็เพิ่งมาตัดหญ้านะ แล้วก็ตัดมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเขาต้องตัดไปอีกนะ เออแนวเขตของเราเนี่ยต้นไม้ใหญ่สูงสูงเนี่ยนะครับ เนี่ยนะรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเขาต้องตัดเข้าไปอีกนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ มาทีนี้เรา เดินไปดูด้านหน้า เออด้านหน้าติดถนนลาดยางสองเลนท่านผู้ชม นี่มะม่วงประมาณนี้นะ นี่หญ้าเจ้าของเพิ่งจะมาตัดเอง ปึ๊บ ส่วนใหญ่ คนในพื้นที่ท่านผู้ชม ที่ทางเขาเยอะนะที่ผมไปทำคลิปมา เออหลายที่เนี่ย เออคุณลูกค้าหลายท่าน สอบถามมาว่าทำไมเขาถึงขาย อันนี้เขาเรียกว่านกกระหล่างหัวจุกนะท่านผู้ชมเนี่ยเป็นนกหายากนะ นี่นะดูสิ ตัวยังไม่ใหญ่เลย เนี่ยนกกระหล่างหัวจุก นี่ ลูกมันประมาณนี้มานี่มานี่ นี่ เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เป็นลูกมันนี่ เนี่ยเป็นนกหายากนะนี่ เนี่ยนกกระหล่างหัวจุกท่านผู้ชม เนี่ยดูดิ ท่านผู้ชม search เข้าไปในเน็ตก็ได้นะ หรือ search เข้าไปที่ YouTube ก็ได้เนี่ยนะ นกกระหล่างหัวจุก โอเคปล่อยเขา มันยังเล็กอยู่ นี่ประตู สามเมตรแปดสิบประตู เนี่ยนะ ด้านหน้าคือ ทิศตะวันออก ทีนี้เรามาชม ถนน ว้าว นี่นะติดถนนลาดยางสองเลนนะ ตรงนี้ไปบ้านโฮ่งได้นะ ตรงนี้ก็ไปบ้านโฮ่งได้เหมือนกัน แล้วก็อ้อมไปจอมทอง ความกว้าง ตั้งแต่เสาไฟท่านผู้ชม นี่นะความกว้างนะ จนไปถึงเนี่ยนะต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตรนะ ส่วนความลึกจากหน้าแปลงเนี่ยไปท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เมตรนะ เป็นไงครับถูกใจไหม ราคา ราคาก็ไม่แรงนะผมว่า สิบสองไร่เนาะ บ้านหนึ่งหลัง ระบบน้ำระบบไฟ เอ่อจัดเตรียมไว้แล้วโดยที่ว่า เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอ่อเพียงแค่ เรามา สับสวิตช์สับคัทเอาท์เนี่ยระบบน้ำทำงานทันที ส่วนลำไย ทั้งหมดร้อยต้นนะท่านผู้ชมนะลำไยนะ เออแล้วก็มีกล้วยกล้วยดีประมาณห้าหกสิบต้นได้นะครับกล้วยนะ อ๋อเดี๋ยวผมพา ให้ท่านผู้ชมชมตรงนี้นิดนึง เออแนวรั้วเนี่ย มีการทำแนวรั้วไว้แล้วนะครับ นี่นะ นี่แนวรั้ว เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยแนวรั้วทำไว้แล้ว มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดอ่ะแล้วก็ ในบริเวณบ้านน่ะก็ทำกำแพงรั้วไว้แล้วถือว่าดีมากเลยนะ นี่ตรงนี้เขามาตัดเตียนโล่งเลย อันนี้เลยมาเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะ ไม่รู้หมามันจะเห่าไหมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยด้านหน้า เห็นไหมมีแนวรั้ว มานี่ แล้วก็มาชนแนวรั้วเพื่อนบ้านนะ นี่นะ เนี่ยชนแนวรั้วเพื่อนบ้านนะ ลำไยแจ้งแล้วนะ ลำไยร้อยต้นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเขาต้องมาตัดอีกนะ เพิ่งตัดมาถึงตรงนี้เอง วันนี้น่าจะโชคดีหน่อยนะ ฝนไม่น่าตก ก่อนหน้านี้ตกทุกวันเลย เนี่ยตรงนี้เพื่อนบ้านท่านผู้ชม เมื่อกี้ตรงนู้นก็เพื่อนบ้านใช่ไหมครับ นี่ก็เพื่อนบ้านนะ เนี่ย นี่แนวรั้ว นี่แนวรั้วมานี่นะ แล้วก็ พาเดินมาจนสุดท้ายแปลงเนี่ยนะครับ เนี่ยแนวรั้วมานี่นะครับ นี่กอไผ่ ไผ่หวาน นี่แนวรั้วมานี่นะ นี่ผมอยู่ท้ายแปลงนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ แนวรั้วเนี่ยนะ ด้านหน้าที่เป็นกำแพงก็เป็นบ้านเราครับ นี่ นี่แนวรั้วมานี่ แล้วก็มาชนกำแพงบ้านเรา อันนี้ นี่เจ้าของก็ได้มานับไว้เนี่ย ต้นนี้ไม่เห็น เนี่ยต้นเล็กๆบางทีแกก็ไม่ได้มานับนะ อันนี้ก็ต้นสักนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีรอย ปกติจะมีสีสเปรย์พ่นอ่ะบางทีเจ้าของเขาก็ไม่ได้นับนะ นี่ กำแพงบ้านเรานะ <sighs> คลิปนี้ยาวนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ เอออย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นประโยชน์กับผู้ซื้อนะครับ อย่างน้อยก็จะได้ช่วยในการตัดสินใจนะครับผม ว้าวนี่มาถึงแล้วหน้าบ้าน นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ยกหูนะ แจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะครับ เออไม่ใช่ว่า เออท่านโทรมาตอนเช้า เที่ยงเที่ยงบ่ายๆท่านจะมาดูเนี่ย บางทีผมอะ โทรไปหาเจ้าของทรัพย์อย่างเงี้ย บางทีผมโดนต่อว่าไง เออบางทีเจ้าของทรัพย์เขาก็มีธุระมีงานของเขาอย่างเงี้ยครับ เอออย่างน้อยเราก็โทรแจ้งสักวันสองวันสามวันอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีเลย